ครบ3 วัน ต้องประหารแสวง จอมหายเขาแจ้ง ดาทัน คนดูก็ อยากเห็นลูกพ่อฆ่ากัน มันเศร้าโศกสาร อดสู้ ไอ้ใหญ่พยศ โทษอาญา จำเป็นก็ต้องฆ่า ตัดคอ ไม่ใช่เรื่องสนุก ต้องฆ่าลูกเสียหนอ ขอโทษคนเป็นพ่อ ทุกผู้
ไอ้ยายก้มกราบ ไม่เอาบาปเอากรรม พ่อจ้าพ่อทำสิ่งถูก คนมาดูเขารอจะดูพ่อฆ่าลูก คนดูเขารอ จะดูพ่อฆ่าลูก พ่อไม่ทำพ่อจะถูกลบหลู่ ยอมวิ่ง พาด คอขาดทาง ขอตายแบบประยางวิประโยค ลูกถูกพ่อเชือด จนเลือดโชก ตายเสียเท่าไรโลกรับรู้ ให้พ่อต้องทำ พ่อเป็นผู้นำจงเทียง ให้พ่อต้องทำ พ่อเป็นผู้นำต้องเทียง พ่ออย่า ลำเอียง ลำอาย พ่ออย่าลำเอียง ละอาย ให้พ่ออย่าฆ่า พ่อจงขาดลูกชาย อย่าใช้กฎหมายขกฎมัว พูดแล้วมันอาย กฎหมายมันอ่อน พ่ออายเพราะมันอาย กฎหมายมันอ่อน พ่ออย่าพระอุทร อาทาทาง ลูกผิดช่วยลูก ให้พ้นคุกพ้นตาราง เพราะลูกผิดช่วยลูกให้พ้นคุกพ้นตาราง มันมีตัวอย่างเห็นอยู่
โอ้มันนา
ข้าจะพ่อ
พระเอกเน ก็นึกเวทนา แต่แก ก็ไม่น่าอยู่นาน พระเอกเนตนึกเวทนา แต่แสวง ไม่น่า ให้อยู่นาน แสวงสร้างเหตุ พระเนตรประหาร เล่นเอาใจฉัน หด ผมฆ่าไม่ได้ ใจไม่ดำ มา แต่พระเนตรจะทำให้ดู ยาย ขอโทษนะลูกไอ้ยาย
นะ เด็กข้า
ตายแล้ว อย่านะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ห้ามพ่อเจ้าห้ามพ่อไม่ได้นี่คือหน้าที่ นี่คือหน้าที่ของพ่อ
พ่ออย่าฆ่าพี่ใหญ่พ่อ
ทุกคนนะ ไม่มีสิทธิ์ไม่ต้องมาห้ามไอ้ยายมันต้องตายไอ้ยายมันต้องถูกประหารไอ้ยายมัน
พ่ออย่าทำลูกเลยนะผมขอร้องพี่อย่าทำลูก
ขอโทษนี่คือหน้าที่หัวเราต้องทำต้องฆ่ามัน
แม่
ต้องฆ่ามันเป็นอย่างอย่าง
แม่ อย่าเลย
จงโปรด